ปลามาจากไหน
หัวปลาอยู่ตรงสีดำๆตรงเนี้ยค่ะ
เหรอ ไปดูตรงไหนหัวปลา
คือที่มันแตกหรือว่า ได้แบบว่าลอยขึ้นมาอีกรอบแต่ไอ้ที่มันลอยเนี่ยขาวๆก็คือตัวใหม่
หนึ่งส่วนขยะที่มาทิ้ง
ใช่
เช่นเศษหัวปลาเก็บไว้ทำลาย แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ห้ามมาทิ้ง ถ้าทิ้งเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง ส่วนสาหร่ายสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นเฉพาะช่วงหน้าร้อน
ซึ่ งมีการทับน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะไม่ใช่
น้ำยาฆ่า
โอ้โหใครมาทิ้ง
มากเลยค่ะ เนี่ยตรงย่านซื่อก็เป็นค่ะเกิดเริ่มเกิดเป็นฝ้าออกไปแต่ก็กลายเป็นสีเขียวเหมือนกัน
เขาเรียกสาหร่าย ครับสำหรับ ตามที่พี่น้องเดือดร้อนแล้วก็ แจ้งเทศบาลทราบว่ามีกลิ่นเหม็นนะครับขณะนี้นะครับผมซึ่งเป็นปลัดเทศบาลนะครับและเจ้าหน้าที่ ก็ได้มาสำรวจตรวจสอบ สาเหตุนะครับในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากหนึ่งเลย มี การนำหัวปลานะครับหัวปลาหรือเศษอาหารเนี่ยมาทิ้งส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเศษอาหารที่นำมาทิ้งเทศบาลก็ทำการจัดเก็บแล้วก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อและอีกส่วนหนึ่งน่าจะเกิดนะครับจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งมีจำนวนมากเกิดการสะสมและก็เน่าเสียในส่วนนี้เทศบาลเมืองอ่างทองก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อและ EM นะครับมาฉีดพ่นนะครับเพื่อให้เกิดการสลายตัวของ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่สะสมทำให้เกิดกลิ่นเหม็นครับ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับการทิ้งขยะ ในจุดหรือในที่ห้ามทิ้งหรือในที่ไม่เหมาะสมไม่ใช่ที่สำหรับทิ้งนะครับ ถือว่า ท่านจะมีความผิดนะครับตามพระบัญญัติรักษาความสะอาดมีโทษปรับนะครับก็ขอเน้นย้ำให้หลีกเลี่ยงนะครับ จะไปทิ้งตามจุดที่ทางเทศบาลหรือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำหนดนะครับให้ท่านทิ้งได้จึงสามารถทิ้งได้ครับ
จะทำนาหรอก ไส้อีกนะ